วันนี้แม่พาเด็กๆมาสักการะหลวงปู่โตที่วัดระฆัง มาวัดครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ แม่เลยให้เขาเนี่ยลองได้สวดมนต์เย็นอยู่ที่วัดกันบ้าง ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
สวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิกันต่อแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มาทำบุญทำทานกับรูปปั้นพี่เณรน้อย จากนั้นค่ะไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือระฆังนั่นเอง เด็กๆบ้านนี้ก็ไม่พลาดที่จะไปตีระฆังค่ะ เด็กๆสนุกสนานมากเลย ทุกคนรู้ไหมว่า
ใช่เบาๆด้วยนะเบา
ระฆังที่อยู่ รอบๆเจดีย์นี้นะคะ มีอยู่กี่ใบ วันนี้ค่ะพี่นคุณเลยตีวนไป3รอบ และรอบสุดท้ายนะคะ ลูกบอกว่าแม่หนูอยากรู้จังเลยว่าระฆังเนี่ยมีกี่ใบ
ๆ105ตรงไหน
105 106 107
ทั้งหมดมีระฆังเท่าไหร่ลูก
107
107โอ้ยเก่งมา
นี้เด็กๆก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสนุกสนาน
ก
สาธุกันทุกคนนะคะ